เหรียญเจ้าแม่นาคีต้องหยุดผลิตเลยไหมคะหรือยังไง
ไม่ผลิตไม่ผลิต ไม่กล้าผลิตต่อนานนานแล้วค่ะนานแล้วหลังจากที่มันดูรุนแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปกติค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่มาด้วยอาการก่อน แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะแปลกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรวจก็อ่ะ สักทีให้มันจบจบไป
สวัสดีเราเตรียมใจมาก่อนหน้าแล้วใช่ไหมพี่แต้วว่ายังไงก็ไม่รอดอยู่ดี
ไม่หรอกก็เราก็พยายามแบบป้องกันทุกอย่างอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าการ์ดตกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็อ่ะไม่รู้แบบ จังหวะไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็รู้สึกว่า in trend ดีค่ะ
แต่จริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนมันโดนกันเยอะ
ใช่ก็แต้วรู้สึกว่า หลายคนรอบรายรายรอบตัวก็ค่อยๆนะโดนกันไปอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์มากแล้วก็ประกอบกับการเป็นครั้งเนี้ยมันไม่ได้รุนแรงมากด้วยสำหรับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่รุนแรงก็อาจจะมีแต่ว่าแบบแต่ว่าอย่างเราเองก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีอาการอะไรเยอะแยะมากมาย
อย่างก่อนหน้านี้ก็คือเราตรวจแล้วตรวจอีกตรวจซ้ำตรวจอย่างเงี้ยเราไม่ติดแล้วครั้งนี้ต้องตรวจย้ำกันหลายรอบไหมพี่แต้ว
เออไม่ได้หลายรอบขนาดนั้นค่ะแต่ว่ามันเริ่มมาด้วยอาการนะก็เริ่มทำแม่งทำแม่งแล้ว
อาการชัด
หรือเปล่านะ
รอบนี้อาการชัดกว่าทุกรอบที่ผ่านมา
ใช่ใช่ค่ะมันจะแบบมันจะเจ็บคอแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็เหมือนจะมีไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันแรกที่มีอาการเลยอ่ะก็ ตรวจไม่เจอคือตรวจ ATK แล้วไม่เจอแต่ว่ามาเจออีกวันหนึ่งที่เริ่มแบบเริ่มเป็นไข้ค่ะ
เอาจริงๆเราได้นับไหมก่อนหน้าเนี้ยที่เราแบบว่าลุ้น เป็นไม่เป็นเป็นไม่เป็นอย่างกี่รอบ
ไม่นับค่ะ <laughs> เพราะ คือมันเหมือนกับเราก็อยู่กับมันไปเลยไม่ได้รู้สึกว่า นับทำไมอะไรเงี้ยก็แค่คงเหมือนทุกคนแหละที่รอดูว่ามันจะไปจบแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็รอให้มันจบอย่างเงี้ยค่ะ
จากแต้วไม่มีอะไร
อุ้ยสวัสดีค่ะ
<laughs> ไม่ตีค่ะ
ประเด็นขาดเลยไหม
อ๋อต่อเลยค่ะอะไรนะคะถึงไหนแล้วนะคะ
ค่ะ ถึงโควิดค่ะถึงโควิด
เอาโควิดนะโอเค
ค่ะ
ที่บ้านหรือยังไงคะ
เอออยู่เออไป hospitel ค่ะเพราะว่า อยู่กับคุณแม่ด้วยอะค่ะแต่คือปกติโชคดีที่ใช้ชีวิตแบบค่อนข้างแยกกับคุณแม่อยู่แล้วหมายถึงไม่ได้ทานข้าวด้วยกันแบบ เจอหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอนก็คนละห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออเป็นเหมือน เกราะป้องกันไปชั้นหนึ่งแต่พอเป็นอะเราก็เลยแบบไม่อยากเสี่ยงอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอะอยู่ hospitel ดีกว่า
นานไหมคะรักษาที่เราตามกระบวนการ
ก็อยู่ที่ hospitel 10วันค่ะใช่ค่ะ10วันแล้วก็รอจนแบบเหมือนตามที่คุณหมอแนะนำคือ14วันก็คือยังต้องห่างกับคุณแม่อยู่ก็จะก็ห่างกันนานเหมือนกันค่ะ
หลังจากหาย
ได้ทำกิจกรรมอะไรพิเศษไหมคะในช่วงดูแลตัวเอง
อุ้ยก็อ่านหนังสือค่ะแล้วก็ พักผ่อนประหนึ่ง staycation ค่ะแล้วก็
เออ
ออกกำลังกายเพื่อเช็คว่าปอดยังโอเคอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เหนื่อยไหม แล้วมันเหนื่อยขึ้นไหมแต้วตอนออก
เออมันก็เหนื่อยขึ้นด้วยแต่ก็ยังไม่อยากสรุปแบบนั้นเพราะตอนนั้นมันยังมีไข้อยู่อะค่ะก็เลยคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่คนป่วยจะรู้สึกเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น
อืม เออ
คือเรียกว่าลองโควิดใช่ไหม
อันนั้นก็
อะไรนะคะ
มันคือลองโควิดอาการของลองโควิด
คือมีผลกระทบต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
มัน เออไม่ค่ะคือตอนที่เราเช็คอะก็คือเรายังอยู่ในโรงพยาบาลก็มันยังไม่ลองเนาะมันเพิ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ก็เลยแบบอ่ะลองไม่ลองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งในการแบบสังเกตตัวเองค่ะ
บางคนเขามีผมร่วงอะไรเงี้ยแต้วมีป่ะคะ
ร่วงอยู่แล้วปกติ
<laughs>
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ หรือเปล่า
เออ ลมหายใจสั้นลงอย่างเงี้ย
ค่ะ เออไม่นะคะก็ปกติยังปกติอยู่ค่ะแต่ก็คือพยายามแบบพยายามทานวิตามินอะไรต่างๆวิตามินซีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบน่าจะช่วยไม่ให้แบบเกิดลองโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังมีพลังเต้นเหมือนเดิมฮะ
อ๋อ
เออ
ว้า
เออ
สู้ได้สู้ไหว
เป็นแฟนแซวว่าเจ้าแม่นาคีไม่รอด
ทุกคนอะ
เหรียญเจ้าแม่นาคีตื่น
เออ
แต้วคือหลังจากที่เราเป็นทุกคนจะบอกสักทีสักทีอะไรอย่างงี้กันทุกคนแทบทุกคนเลยนะใน
แล้ว
มันเป็นอารมณ์ไหนนะสักทีนะแบบว่า
สักที
เขาบอก
<laughs> ก็
โดนแล้วอ่ะ
เหมือน เขาลุ้น
อิทธิฤทธิ์เจ้าแม่นาคีหมดแล้วอย่างเงี้ยเออได้
เหมือนเขาลุ้นมา
เอออีกนี้หมด
ต้องเป็นแล้ว
กับเราหลาย
แล้ว
รอบนี
รอบอะไรอย่างงี้
้
ใช่ก็ มันเขาแรงจริงค่ะรอบเนี้ยก็เลยก็ต้องยอมต้องยอม
เออ เออ
เหรียญเจ้าแม่นาคีต้องหยุดผลิตเลยไหมคะหรือยังไง
ไม่ผลิตไม่ผลิต ไม่กล้าผลิตต่อนานนานแล้วค่ะนานแล้วหลังจากที่มันดูรุนแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ไม่กล้าผลิตแล้ว นานแล้วเนาะ เออ พี่ใหม่เขาดูแลไงบ้างในช่วงที่เราเป็น ต้องรักษาตัว
ก็ช่วยแบบจัดการเรื่อง
อืม
hospital อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลเรื่องแบบตรวจตั้งแต่ตรวจ ATK นู่นนี่นั่นก็ดูแลหลายอย่าง
เอออะอย่าง
อะไรนะคะ เออเมื่อวานค่ะใช่ค่ะ
เราลงแล้วรูปต่าง อืม
ก็ฉลองกัน แบบกล้าๆกลัวๆ
เออ
เพราะว่าเออมันก็ยังอยู่ในช่วงที่พีคมากๆอยู่เนาะ ก็คิดแล้วคิดอีกว่าจะแบบยังไงดีแล้วก็มี ATK มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปลอดภัยดีนะตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่
อืม อืมมีในงานมีอะไรพิเศษไหมคะจัดอีเวนต์อะไรให้เขายิ่งใหญ่ไหมคะสำหรับเรา
ก็เป็นแบบว่า sit down dinner กันอะไรกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะแบบก็ มีอยากจะเจอเพื่อนหลายคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมีโอกาสนี้ก็เลยเหมือนใช้เป็นโอกาสที่แบบได้แบบมาเจอกันคนที่แบบจะได้แบบปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
จัดด้วยกันค่ะไม่ได้แบบไม่ได้เซอร์ไพรส์ว่าจะจัดงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เสียดายไหมไม่ได้จัดแบบจัดเต็มจัดยิ่งใหญ่อย่างเงี้ย
เอานี้นี่ก็ใหญ่แล้วแหละแล้วใหญ่ละใหญ่
เอาใหญ่แล้ว
ใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ
มีของขวัญอะไรให้เขาไหมคะปีนี้
ก็มีนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะใช่
เออแจ้งให้ทราบได้ไหมคะ
เออ
ใช่ที่สองชอบ
<laughs> เออก็มันก็เป็นของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นเท่านี้แหละเท่านี้แหละ
อ่า อ่า
accessory ผู้ชายเหรอยังไงครับพี่แต้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เป็นแบบของใช้อะค่ะเออ
เออแจ้งให้ทราบชื่อ
ของใช้
แต่ให้ค่ะ
ค่ะ
ของใช้
เออทำไมเรื่องของใช้ชิ้นนั้นคะ
นี่คืออะไร
มันมีความพิเศษอะไรไหมเออ
ของใช้มันกว้างมากเลยนะคะ
เออเออ
เออ
<laughs> ก็เป็นของใช้ที่เอาไว้แบบว่าเก็บความทรงจำต่างๆอ่ะบายบาย
เอากล้องถ่ายภาพ
อ่ะ ถูกต้อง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 
อ๋อ เออ เออ
ใช่ใช่เป็นแบบ
อ๋อ
เออ
ซื้อ
จะได้
นั่นแหละก็ถ่ายรูป
มีนัยยะด้วยนะซื้อให้เขาให้เขาถ่ายเรา
ใช่ใช่ใช่เขา
แล้วได้ลองยังได้ลองถ่ายยัง
ได้ลองแล้วค่ะ
ภาพแรกก็ประเดิมในวันเกิดเลยใช่ไหมคะหรือยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะก็เป็นการ test ว่าเอ้ยแบตใช้ได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็นภาพคู่หันกล้องเซลฟี่หรือยังไง
เออก็มีทั้งสองอย่างค่ะ
เออ
เราจะได้เห็น
ถามละเอียดเนาะ
จะได้เห็นไหมคะ
ไม่อยากรู้ไงจะได้เห็นข่าวถูก
ไม่แล้วคือตอนนี้ก็คือแบบเราคบ
เออ
ถามละเอียดจังเลย
กันมาเป็นไงครับที่ผ่านมาก็ happy กัน
ก็โอเคนะคะก็รู้จักกันไปเรื่อยๆรู้จักกันมากขึ้นค่ะ
อืมอืม
เหมือนจะพัฒนาเป็นทำธุรกิจอะไรอย่างงี้คือทำร่วมกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้ทำร่วมกันค่ะแต่ก็เหมือนแบบปรึกษากันในเรื่องของแบบการจัดการการเรื่องโควิดมันก็มีผลกระทบกับธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาให้คำปรึกษาเราเราให้คำปรึกษาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม อืม คิดจะแบบทำอะไรร่วมกันไหมคะมีงานมีธุรกิจอะไรร่วมกัน
อืมไม่อะค่ะไม่เพราะว่าเพราะเหมือนเท่าที่ทำเราก็
อืม
มีหลายอย่างแล้วเราก็อยากโฟกัสของอันแต่ละอันให้มันโอเคคงไม่ได้แบบไม่ได้อยากทำเยอะเยอะมากๆเพราะมันจะเดี๋ยวมันจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ส่วนมากเราจะเป็นที่ปรึกษาให้เขามากกว่าใช่ไหมแต้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาน่าจะเป็นที่ปรึกษาให้เรา
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
อะไรนะคะ
ช่วงนี้เขาหวาน
เขาก็หวานอยู่แล้วนะ
ว้า
เออเสมอต้นเสมอ
เราไม่
เรา
ปลาย
ค่อยเห็นไงเราไม่ค่อยเห็นแต่ต้อง
ก็หวานใช่ไหมคะแต้ว
เออ
แจ้งให้ทราบบ่อยๆทางอินสตาแกรม
ก็แจ้งอยู่บ้างนะ
เรียกว่าต่างคนต่างคลั่งรักไหมครับพี่แต้วยังไงเอ่ย
<laughs> อืมก็โอเคค่ะก็เป็นอะไรที่มันก็ ทำให้เรารู้สึก happy ค่ะ
อืม
Summer จะมีเพลงใหม่แล้ว
เออ
เออ
อ่ะ
กระแสที่ผ่านมาก่อน
ขอบคุณค่ะ
เออ
กระแส
ที่ช่วย
เอา
เพลงที่ผ่าน
เปลี่ยนเรื่อง
กระแสเพลงที่ผ่านมาก่อนดีกว่า
มาก่อน มาในช่วงโควิดนะ
อ๋อโอเค ดีนะคะสำหรับเพลงแรกค่ะแล้วก็เออ เดี๋ยวก็มีเพลงสองอีกค่ะซึ่งก็กำลังจะถ่าย
อืม
MV และใกล้ๆแล้วค่ะก็รอติดตามกันนะคะ
อืม
เหมือนตอนนี้เราก็ผันตัวมาเป็นเรียกว่าเป็นนักร้องพวกนักแสดงไปเลยเต็มตัวเลย
ก็ยังเขินๆในการจะเรียกว่านักร้องอยู่มันเหมือนมันเป็นโปรเจกต์ที่เราได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆที่เรารู้สึกว่า เออน่าจะน่าเราน่าจะแบบ ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันเป็นสิ่งที่เหมือนทำให้เราแบบรู้สึกท้าทายแล้วก็อยากลองทำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
พอได้เห็นเป็นไวรัลมันใจชื้นไหมคะด้วยความที่เราก็เป็นแบบว่าดาว TikTok อยู่แล้วแล้วคนไปเล่นใน TikTok เยอะอย่างเงี้ยพี่แต้ว
อืม ก็บังคับบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ใจชื้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่า <laughs> ก็ เออก็แต่ว่าก็รู้สึกว่าหลายคน enjoy อย่างเงี้ยแบบบางทีแบบไปเจอแล้วก็เอ้ยหนูเต้นได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เออ
เออ
เพลงติดหูด้วย
ก็ดี อะไรนะคะ
เพลงติดหู
เพลง
ค่ะติดหูมากเลยค่ะใช่ค่ะ
เออ
เพลงที่สองจะคล้ายๆกับยังไงนะคะ
ก็จะเป็นเพลงที่รู้สึกแบบเหมือนเป็นเพลงที่แบบว่าสดใสนี่แหละแบบเกี่ยวกับความรักที่แบบ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ข้างรักข้างรักนี่แหละแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบ ฉูดฉาดเท่าเพลงแรกจะเป็นอะไรที่ฟังง่ายขึ้นอันแรกก็ง่ายอยู่แล้วอันเนี้ยก็ง่ายเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปร้องให้พี่นายฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ
ยังแบบ
feedback จากเขา
เออไม่กล้าร้องให้ฟังเลยค่ะก็ให้เขาก็ดูพร้อมคนอื่นเนี่ยแหละค่ะใช่
อย่างท่าตรงท่าเต้นเรายังแบบ เหมือนเดิมไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งไปเลย
เออ มันน่ารักขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อย่างก่อนหน้านี้มันจะมีแบบคำวิจารณ์ว่าโอ๊ยแต้วแบบโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเต้นแรงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างกับ
อ่า ใช่เต้นแรงค่ะเต้นแรง
เอออันนี้ก็เต้นแรงไหม
เออเออไม่ไม่
ซอฟต์ลง
ไม่อันนี้ไม่แรงค่ะใช่
ไม่แรง เป็นน่ารักใสๆแล้วเนอะรอบนี้เนาะ
<laughs> เป็นใสๆเป็นโยกโยกได้อะไรอย่างงี้
เออ เออ เออเออเออ
กรุบกรุบค่ะ
เออเออได้ได้ว่าทำกันได้แน่นอน
ได้แน่นอนค่ะ
ต้องไปเรียนเต้น
<laughs>
เลยไหมคะเข้าคลาส
ก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าด้วยท่ามันไม่ได้แบบว่าอุ๊ย ยากอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น
อืม
feel มากกว่าค่ะใช่
แต่ก็มีหลายๆเพลงเพลงเหมือนว่าเพลงอื่นเราก็ไป cover หรือก็ไปเข้าคลาสเหมือนเรียนเต้นจริงจังเหมือนกันเนาะ
ใช่มันก็ใช่ค่ะคือเราก็แบบดูแต่ละอันว่าอันไหนมันจำเป็นจะต้องแบบเข้าคลาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำขึ้นมาไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ว่าสวย